สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร แหมวันนี้ผม พาเวอร์แพลน อาหารพืช นะครับชีวภาพสูตรไอออน เนี่ยต้องมาเจอเจ้าของสวนเจ้าของสวนนี่ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษสักนิด นะครับเจ้าของสวนแมงโกสทีน แมงโกสทีนนะครับ แปลเป็นไทยง่ายๆว่ามังคุดมังคุด เจ้าของสวนมังคุดถามว่าอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตรงนี้ผมยืนตรงไหนนี่คือเทือกเขาบรรทัด ข้ามไปด้านนู้น นะครับด้านนู้นก็คือฝั่งกัมพูชา นี่ อยู่ที่นี่นะครับบ้านท่าน้ำล่างหมู่1ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดโอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้ร้อนอย่างนี้เพื่อจะมาพบกับเจ้าของสวน ที่เขาสามารถเพิ่มผลผลิตแต่ละลูกแต่ละลูกของแมงโกสทีนแมงโกสทีน แมงโกสทีนมังคุดเนี่ย แต่ละลูกแต่ละลูกเนี่ยนัดพบเราดูเถอะแล้วยังไม่มาอีก เขานัดตรงไหนเขานะ ได้ยินเสียงบ่นๆหรือโทรศัพท์อยู่ ถ้าจะอยู่ด้านนู้นเพราะว่าเขาต้องเฝ้าสวนของเขา แต่ละลูกแต่ละผลนี่เรียกว่ากินก็หวาน แล้วโอ้โหขายก็ได้กำไร ไปดูกันครับพี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งเชื่อที่เห็นอย่าเพิ่งเชื่อไปเจอตัวเป็นๆเหงือกแดงๆของเจ้าของสวนตามผมมาขจใจไว้ๆขจใจไว้ๆฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับโอ้โห นี่คือคุณกิติ
ครับ
โอ้โหเจ้าของสวน
แมงโกสทีน
เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่มาถึงแมงโกซีนแมงโกซีนเต็มหน้าเลยเนี่ยนะครับนี่แหละครับสวัสดีครับ
เพื่อนบ้านครับ
เพื่อนบ้านชื่ออะไรครับ
ชัยนันท์ครับ
ชัยนันอยู่ที่สวนอะไรครับ
อยู่ที่สวน
แมงโกสตีน
ทั่วไป
อยู่ที่สวนอะไรครับ
แมงโกสตีน
<laughs> นี่ก็โดนแมงโกสตีนด้านนี้ก็แมงโกสตีนมันอะไรกันเนี่ยครับแมงโกสตีนก็คือมังคุดขณะนี้ผมอยู่กับสองท่านนะครับนี่เป็นเพื่อนบ้านและนี่คือพี่กิติลบเมืองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนวัยในขนาดนี้ก็เป็นเรียกว่าเจ้าของสวนวัยหนุ่มอายุ30กว่าๆโอ้โหลูกชายกำลังน่ารักอายุ13ปีเมียอายุเท่าไหร่นะครับ
30 กว่า
เมีย30กว่าๆโอ้ยแต่งงานกันมา13 14ปีของรักของเรือนกัน ไม่ใช่มาพูดเรื่องนั้นครับ เรื่องความรักอย่าเพิ่งพูดในเวลานี้พูดเรื่องความรักทางด้านการเกษตรซะก่อนวันนี้พี่กิติลบเมืองนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลนะครับ หนองบอน
หนองบอนครับ
ตำบลหนองบอนแห่งนี้ไร่ของเขามีทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่ติครับ
แปลงมังคุดเนี่ย40 ไร่ครับ
แปลงมังคุด40ไร่
ครับ
แล้วก็40ไร่มีทั้งหมดกี่ต้นครับประมาณ
800ครับ
800ต้น
ครับ
โอ้โห40ไร่800ต้นนี่อายุมังคุดกี่ปีครับ
20 ถึง 30 ปีครับ
20 ถึง 30ปี
ครับ
ก็หมายความว่าปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่
ครับ ผมเป็นคนปลูกกับมือ
สมัยเราเป็นเด็ก
ต้นนี้
อ๋อเหรอครับ
ครับ
นี่เราปลูก40ไร่
ครับ จ้างเขาด้วยปลูก
กี่ต้นนะ
800ครับ
40ไร่800ต้นปลูกด้วยมือเราเอง
ครับ
ตอนเราวัยเด็กๆ
ครับ
7-8 ขวบ
2 ใบตอนมาปลูกเอามา2 ใบ ที่ปลูกเขาตอนแรก
มายังไง
มังคุดมีแค่2 ใบตอนเรามาปลูกอะครับ
อ๋อหมายถึงว่ามันมีใบแท้แค่2ใบ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไล่เรียงกันมาโอ้โห คนอะไรขยันขันแข็ง400กว่าต้น
800
800กว่าต้น800กว่าต้น
ครับ
40ไร่ โอ้ย จะบ้าตายเพราะคุณขานี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาทำไมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านที่เคารพครับผมจะมาถามเขาว่า ปลูกมา40ปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับผลผลิตเป็นไงครับทั้งหมด800ต้นเนี่ย เริ่มสมัยตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ตั้งแต่เป็นเด็กก็มังคุดเนี่ยพอปีที่7ที่8ก็จะเริ่มมีลูกมังคุดมีผลแล้ว
อ๋อ
ปีที่7ที่ 8จะนานหน่อย
ครับ
พอเริ่มมีก็พอปีที่10ก็จะเริ่มได้เนื้อได้หนังแล้วเพราะว่ามันเริ่มโต
อืม
พอปีที่10เราก็เริ่มได้ผลผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ก็800ต้นก็ยังไม่เคยเห็นเงินล้านสักที
ครับอ๋อ ครับอ๋อยังไม่เคยเห็นเงินล้านในแต่ละครั้ง
ตอน แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเงินล้านจากมังคุด
10 ปีพออายุเขา10 ปีเราได้แล้วครั้งแรกนะเงินที่ทั้งหมด800ต้นเลยใช่ไหมครับ10 ปีนะ800ต้นเราได้สักเท่าไหร่ครับสมัยนั้น
ครับ สัก 4-5 หมื่นเมื่อก่อนมันถูกด้วย
แล้วก็ เราก็ยังไม่เคยเห็นเงินล้านเลยแต่ละปีก็สูงสุดก็50,000 10 ปีแรก
10 ปีแรก 50,000ก็เริ่มมาเป็นแสน 200,000ขึ้นมาเรื่อยๆ
แล้วพอตอนนี้มันอายุ40 ปีละ
ตอนนี้อายุ20 25 ปีประมาณโดยประมาณ
อ๋อตอนนี้ขนาดนี้ เรามีอายุ25 ปี
ครับ
800ต้น40ไร่อายุ25 ปี25 ปีที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี่นะครับความสูงก็ประมาณนี้แหละครับนะครับแล้วก็ ปีไหนครับที่คุณกิติเริ่มมาใช้อาหารพืชนะครับ เวอร์แพลนในวันนี้ครับเริ่มปีไหน
เริ่มปีที่แล้วเนี่ยครับ
ปี 2500
58
ปี 2508 ปีที่แล้ว
ครับ
ไปรู้จักเวอร์แพลนมาจากใครครับ
ได้มารู้จักผู้ที่แนะนำเนี่ยเขาใช้มาก่อน ชาวสวนมังคุดเขามาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
แล้วปีที่แล้วเนี่ยมังคุดมันดื้อ
อันนั่นน่ะ
มังคุดมันดื้อ
มันเหมือนคนเลยเหรอครับ
ดื้อครับ
คำว่าดื้อคืออะไรครับมังคุดดื้อเนี่ย
คือมังคุดเนี่ยต้นไม้มันมีธาตุอาหาร10กว่าชนิดที่เขาต้องการจะเป็น
ครับ ฮะ
แล้วเราก็ใส่แค่ NPK อาจจะมีแคลเซียมโบรอนมั่งสังกะสีมั่ง พอใส่ปุ๋ยไป2กิโลได้ผลผลิตมา100กิโล ปีหน้าก็ใส่เหมือนเดิม
ครับ
ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เหมือนเดิม มันก็ได้มา100กิโล ช่วงหลังๆมาก็ ธาตุอาหารในดิน10กว่าชนิดเนี่ยมันเริ่มร่อยหรอลง มันก็เริ่มจาก100กิโลก็ดกปีนี้ปีหน้าก็เว้น แล้วปีนู้นถึงจะดก
อ๋อ
ปกติชาวสวนโดยทั่วไปเขาจะกินอย่างนั้นว่ามังคุดมันจะดกปีเว้นปี
อ๋อ
แบบโบราณ
แล้วก็ดื้อก็หมายความว่าเรายิ่งใส่ไป ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยเคมีใส่เข้าไป
เดิม ดินเสียหมดครับ
ปรากฏแทนที่ผลผลิตจะได้เพิ่มขึ้นเช่นใส่ไป100จะได้เป็น150กลับไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ใส่ไป100ลดเหลือ
ครับ
80ลดเหลือผลผลิต70ลงไปเรื่อยๆแล้วก็เลยไปเจอผู้ที่มาคุยให้เราฟังเรื่องว่ามันมีเวอร์แพลนนะครับเป็นอาหารชีวภาพนะครับเป็นอาหารพืชชีวภาพสูตรไอออนซึ่งสามารถเข้าไปบำรุงได้ตามปกติเนี่ยแล้วคุณกิติเชื่อเขาหรือยังครับตอนนั้น
ครับ ครับ ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อ แต่ว่าไปดูแปลงที่เขาฉีดเขาติด ลูกสวยออกมาเม็ดเดียวสวยลูกเดียวลูกเดียวไม่มีไฟเลี้ยว
เอามาเป็นมางงอีกละ
ผมก็
มังคุดต้องมีไฟเลี้ยวเราไม่ได้ขับรถไปไหนมังคุดเขาไม่ต้องไปติดไฟแดงที่ไหนต้องมาเปิดไฟเลี้ยวไฟแดงไฟแซงอะไรกัน
ปกติมังคุดถ้าเขาเป็นลูกเดียวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นลูกเดียวออกมาเนี่ยจะสมบูรณ์กว่า
ครับ
ถ้าไฟเลี้ยวคือเขาจะมีติ่งด้วยข้างๆสองลูก
อีกสองลูกอ๋อ
แล้วติ่งเนี่ยแหละเวลาโตขึ้นเขาจะเบียดพี่ คือติ่งเนี่ยน้อง ไอ้ก่อนออกมาก่อนนะพี่ เขาจะถีบพี่ เขาเรียกว่าน้องถีบพี่
มังคุดเลวเอ้ยไม่ใช่ครับ มันนิสัยเสียบางคนนิสัยเสีย
ครับ
มันเกิดทีหลังแล้วมันออกมาสองข้างมันดันยามายันพี่อย่าใช้คำว่าถีบนะครับมันยันเฉยๆตอนนี้ยันพี่ก็อึดอัด
ครับ
พี่ก็ไม่โตพี่ก็ไม่ขยายลูกพี่ก็เล็กส่วนไอ้ตัวน้องก็เล็กอยู่แล้วก็เล็กหนักเข้าไปอีกไม่ได้เรื่องได้ราว
ไม่ได้เรื่อง
สามลูกไม่ได้เรื่องทั้งสามลูกเลย
ครับ เป็นดอกหมดเลย
โอ้โห
เขาแทนที่จะได้โล50 60ก็ได้โลละ10 บาท8 บาท ลูกเล็กเก็บก็ยาก ช้า
หมายความว่าลูกเล็กเก็บยากมันต้องใช้เวลาเก็บเยอะ
ตะกร้อนึงสอยได้ลูกนึงตะกร้อนึงสอยได้ลูกนึง
ครับ
30ลูกก็จะได้กิโล แต่ว่าลูกใหญ่เนี่ย มา4-5ลูก6ลูกโลเงี้ยมัน ในการ
อ๋อ พี่น้องเกษตรกรครับ ลูกเล็กๆเมื่อยก็เมื่อยแรงเวลาก็เยอะกว่าจะได้กิโลหนึ่งไหลแทบสุดไอ้นี่6 ลูก7 ลูกกิโลพอกับกำลังแรงไหลใช้ตะกร้อดึงมาเหมือนพอเป็นเงินเป็นน้ำเป็นเนื้อไอ้นั่นโอ้โหแต่ละลูกจริงนะ พอพูดถึงในเชิงปฏิบัติแล้ว ถ้ามันนองหนึ่ง มันมีพี่น้องของมันมาคอยยันไอ้คนกลางก็ต้องคอยไปเด็ดออก
ครับ
แต่ก็เสียเวลาเด็ด สู้ให้มันออกมาลูกเดียวแล้วไม่ต้องมีไฟเลี้ยวสองข้างไม่มีน้องมาคอยกวนใจคือมีไอ้ห้อยไอ้โหนมาคอยทำให้ไอ้ตัวคนกลางเนี่ยอึดอัด แล้วไม่มีเลยหลังจากใช้เวอร์แพนไป
หายาก สามไฟเลี้ยวหายากคือไม่มีให้เห็นนะหายาก
อ๋อหายาก มังคุดมันเริ่มออกดอกติดดอกติดผลเริ่มต้นเนี่ยตอนปีเดือนไหนครับ
เริ่มออกดอกก็เดือนธันวาคมครับ
ธันวาคมแล้วก็ติดผลมาเรื่อยๆผลเนี่ยที่จะเก็บส่งตลาดเดือนไหนครับ
เริ่มต้นที่มีนาคม จนถึงกรกฎาคมครับ
มีนาถึงกรกฎา
ใช่ครับ
แล้ว ทุกครั้งเนี่ยที่เราหลังจากใช้เวอร์แพลนเนี่ย หมายความว่าของเราออกเร็วกว่าเขาหรือว่าออกล่ากว่าเขาหรือยังไงครับผมไม่เข้าใจ
ปกติมังคุดเวลาเราปลูกเนี่ย ตอนช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย ถ้าใครบำรุงมาดี เวลาเขาออกลูกเขาจะออกเสมอสวย คือต้นทั้งดินดีด้วยถึงจะได้อย่างนี้ แต่ช่วงหลังมันดื้อคือมันจะออกมากิ่งเดียว มันต้องออกทีละกิ่งเนี่ย 4-5 กิ่งรอบต้นถึงจะไหล
อ๋อมันออกสลับกัน
ต้องออกรอบต้นจากข้างล่างก่อนถึงจะไหลได้ ถ้ามันออกมากิ่งเดียวยังไงมังคุดก็ไม่ไหลครับ
มันไม่ไปหากิ่งอื่นต่อไป
ใช่ครับมันจะอยู่แค่ตรงนั้น
อ๋อนี่หมายความว่ามันดื้อหลายเรื่องเหลือเกินมันออกมากิ่งแล้วมันก็ไม่ยอมไหลไปตามส่วนต่างๆ
ใช่ครับ
ธาตุอาหารมันวิ่งไปไม่ครบทั้งต้นถูกไหมครับ
ใช่ครับเมื่อก่อนมีปัญหาอย่างนี้ แต่พอเจอเวิลด์แพลนท์แล้ว เขาฉีดแค่อาทิตย์เดียวคือเขาไหลพรึบทั้งต้นเลย ทำการบ้านจบ
อ๋อเหรอครับ
อาทิตย์เดียวก็จบแล้ว
นี่คุณกิติคุณจะมาโม้ให้ผมรู้เรื่องเลยนะ
ไม่ได้โม้พูดเรื่องจริงครับ
คุณ
เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์
จริงเนาะ
ใช่ครับ
ท่านพี่น้องเกษตรกรครับณวันนี้เราทำเป็นวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่มานั่งบูชาใต้ต้นเอาธูปไปปัก9ดอก8ดอก16ดอกอะไรนะไม่ใช่นะครับแล้วบอกขอให้ลูกออกดอกออกผลให้ผลไม้ออกดอกออกผลเพราะปีนี้แย่เหลือเกินนะครับแต่คุณกิติลบเมืองเขาอยู่ที่จังหวัดตราดแห่งนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกมาชัดเจนเลยว่า สิ่งที่เขาทำนั้นเห็นผลจริงว่ามังคุดเมื่อก่อนเนี่ย นอกจากมันจะมีน้องของมันสองอันมา แล้วมาเบียดพี่อันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งอันที่สองก็คือบางทีมันเกิดกิ่งเดียว นะครับแล้วมันก็ไม่ไหลไปทั่วรอบๆต้น นะครับก็ทำปัญหาให้อีกว่า คำว่ามังคุดไม่ไหลก็คือไม่ไหลไปทุกๆกิ่งไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบทั้งต้น แต่ปัจจุบันหลังจากคุณกิติเขาเริ่มใช้ผมพูดถึงต้องเริ่มใช้ เราใช้ทั้งหมดทั้งสวนทั้ง800ต้นเลยหรือเปล่าครับใน40ไร่เนี่ย
ผมลองตอนแรกลอง200ต้นคือแปลงนี้ก่อน เพราะว่าฉีดครั้งละ
ครับ
2,000 ลิตร ผมจะใช้ได้ 2.2 ซองต่อ1แปลง
เราเริ่มฉีดเดือนอะไรครับ
แต่ เริ่มฉีดปีที่แล้วเริ่มฉีด เดือนธันวาคมต้นเดือนครับ
เดือนธันวาคมต้นเดือนครับก็ประมาณว่าพอต้นเดือนเขาก็ดูแล200ต้นเอามาทดลอง200ต้นทดลองนะครับแล้วก็ เฉพาะแปลงนี้หลังจากนั้นเมื่อปี58นะเมื่อปี58เขาลองทดลองใช้แล้วโอ้โห ปรากฏว่าเป็นไงครับผลของมัน
ท้าความถึงปีก่อนโน้นอ่ะ
ครับ
ผมได้มังคุดประมาณสัก200,000กว่าบาทจากแปลงนี้ แต่พอเราฉีดตัวเนี้ยนะฮะ ผมเก็บผลผลิตได้แปลงนี้ก็ประมาณสักล้านหนึ่งได้ มันขึ้นมา 500% นะฮะ
ดูดวงตา เป็นหน้าต่างของหัวใจ นี่เขาเรียกว่าตาโตนะครับเห็นเงินแล้วตาโต แต่ไม่ใช่เงินเรารีบเอาตาลงดีกว่าครับและถามต่อ
ครับ
ว่าที่สำคัญคุณกิติจากแค่ไม่กี่ตังนะครับ เท่าไหร่นะ 50,000 ละ เท่าไหร่นะ
จาก 200,000
จาก 200,000 เป็นเท่าไหร่นะครับ
ล้านหนึ่ง
โอ้ยแปลงนี้มากี่ร้อยต้นนะครับ
200ครับ
ที่เขาทดลอง200ต้น200ต้นเคยเก็บได้ 200,000 หลังจากใช้แล้วพอปีนี้ เขาได้เงิน1 ล้านบาท1 ล้านบาท พ่นตั้งแต่เดือนธันวาคมตอนต้นเดือน ต้นเดือนแล้วก็มันมาออกดอกออกผลตอนเดือนนี้แหละครับถูกไหมฮะผลก็ประมาณมีนาเมษา
ครับ
ท่านดูสิธันวามกรากุมภามีนาเมษา ต้องอดใจรอนิดนึงเมษาเก็บผลผลิตก็เรียกว่าอยู่ที่1 ล้านบาท200ต้น1 ล้านโอ้ รวยแท้ๆ 200,000
พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้ไหม แล้วต้นทุนทั้งหมด200ต้น เราใช้เวอร์แพนเนี่ยจำนวน25 กรัมเนี่ยนะครับ ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับใน5 เดือนที่ผ่านมา
เฉพาะตัวนี้ผมใช้ไปครั้งละ2ชุด2 ซอง
2 ชุดก็2 ซอง
มีไคโตซานด้วยอีก
มีไคโตซานมาร่วมด้วยเพื่อช่วยในการจับใบ
ครับ ช่วย จับใบช่วยปรับสภาพดินที่มันเป็นกรดเป็นด่าง
บับ อ๋อแล้วพ่นไปที่ดินด้วย
มัน ใช่บางทีมันเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยใส่ปุ๋ยเขาก็ไม่กินนะครับ ถึงเราใส่อาหารให้เขาแต่ต้นไม้ไม่กิน เหมือนเราซื้อกับข้าวซื้อหมูซื้อไก่มา แต่แก๊สหมด คือต้นไม้ไม่มีอารมณ์กิน ซื้อใส่ไปก็ไม่กิน
เฮ้ย เปรียบง่ายฟังรู้เรื่องอ่ะ คือ ท่านเชื่อไหมครับเราจะมาทำอาหารเราซื้อไก่ซื้อหมูมาแล้ว แล้วอยู่ๆแก๊สหมด ใครจะมานั่งกินไก่ดิบล่ะครับมันย่อยยาก นี่แหละครับนี่คือเขาเรียกว่าเกษตรกรตัวจริงพอดินไม่ได้ปรับสภาพมันเป็นกรดเป็นด่างนะครับ เราต้องไปปรับสภาพดินโดยใช้ไคโตซาน
ใช่ไคโตซานใช่
ฉีดลงไปที่ดินเลยนะครับจากนั้นก็ มันก็ถึงจะทำให้มันกินอาหารย่อยง่ายย่อยไปสู่ลำต้นเขาก็ไปสร้างแป้งสร้างน้ำตาล
ใช่ครับ
โอ้ไปเกิดตาดอกต่อไป
ต้นไม้ก็อารมณ์ดีก็ออกดอก
เห็นต้นทุนหรือยังครับว่าตลอดใช้มาทั้งหมด200ไร่ได้200ต้น
ครับ
นะครับ200ต้นเราใช้ เวอร์แพลนไปทั้งหมด2ชุด
ครั้งนึง2ชุด
ครั้งละ2ชุดใช้ทั้งหมดกี่ครั้งครับใน5เดือนเนี่ย
ประมาณ10ครั้งได้ครับ
นะครับใน5เดือนใช้ทั้งหมด10ครั้ง
ตอนแรกเราจะ7วันฉีดครั้งเพื่อเร่งดอกพอเรามีดอกปุ๊บเราก็ขยับขยับถอยออกมาเป็น10วัน15วันฉีด
อ๋อเราก็แบ่งภาคอย่างนั้น
พอลูกใหญ่อย่างนี้เราก็ไม่ต้องฉีดแล้ว
อ๋อ ทั้งหมดที่ใช้ไปเวอร์แพลนในที่200ไร่ คิดเป็น จำนวนกี่ซอง
อันนี้20ชุด20ซองครับ
20ซอง20ซองเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 20,000 นิดๆ
20,000 นิดๆหลังจากนั้นรับเงิน1 ล้านบาท ผมว่าต้นทุน นี่ไม่ลงทุนอะไรมากเลยนะ 20,000 รับล้านนี่ขอโทษฝากธนาคารยังไม่ได้ดอกเบี้ยแค่นี้นะครับนี่ดอกมังโกสตีนเนี่ยนะครับ ทำไมมันเยอะอย่างนี้ตั้ง1 ล้านบาท
ครับ
ลงทุน 20,000 เอา 20,000 กว่าๆนะครับไม่นี่เฉพาะเรื่องของเวอร์แพลนนะครับส่วนแรงงานอะไรต่างๆนั้นไปคิดกันต่างหากอันนี้เฉพาะเรื่องของอาหารพืช
ครับ
ที่ใช้คำว่าเวอร์แพลนนะครับเป็นระดับชีวภาพและที่สำคัญมันเป็นสูตรไอออนมันซึมเข้าผ่านทางปากใบไปปรุงอาหารอะไรต่างๆแล้วเขาก็มีธาตุอาหาร NPK นะครับและธาตุอาหารเสริมอาหารรองเขามีครบถ้วนอยู่ในตัวของเขาเองเลยดังนั้นคุณกิติที่ได้เลือกตรงนี้นะครับเวอร์แพลนตรงนี้ก็ถือว่าคุณกิติได้มองเห็นความสำคัญแล้วตอนนั้นมั่นใจขนาดไหนครับตอนที่เราเริ่มต้นครั้งแรกจากเพื่อนมาแนะนำมั่นใจขนาดไหน
ไม่มั่นใจอะครับ เพราะว่าใส่นิดเดียวเอง มันจะมีช้อนเล็กๆอยู่
ครับ
มีช้อนเล็กๆตักขึ้นมาแล้วบอกน้ำ20ลิตรต่อ1ช้อน
ครับ
ตัก
ประมาณกรัมหนึ่งอ่ะ
ครับ
1 ช้อน 1 กรัม
ก็ขำเหมือนกัน ถ้าเกิดมันพลาดใครจะรับผิดชอบเรา
คนอะไรจะมาคือโลกเนี้ยคุณจะมาใช้อะไรเท่าขี้หูขี้ตาอย่างเงี้ยเอาง่ายๆอย่างนั้นนะครับ เล็กเท่าขี้หูขี้ตานะครับแล้วก็ผสมน้ำตั้ง20 ลิตรคือใน1บอโด นะครับคือน้ำ20 ลิตรใน1ถังที่เขาใช้พ่นถังทั่วไปเนี่ย
ช้อนกาแฟจิ๋วเซเว่นนะครับ
ของเกษตรกร 2 ช้อนกาแฟจิ๋วเซเว่นนั่นแหละครับประมาณ1 กรัมขี้หูขี้ตามดเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วดูเถอะครับ ใช้กันเป็นสวนเป็นไร่ แล้วมันเกิดจริงเพราะมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่ามันระดับไอออน มันเล็กพ่นบางๆ
แล้วตอนแรกที่ผมมาฉีดเขาบอกปีเนี้ยปีที่แล้วของเราน่ะดก ปีนี้ยังไงก็ไม่ดก ผมก็ลบคำสบประมาทของเพื่อนได้ว่า ปีที่แล้วดก ปีนี้ก็สวย ดก
อ๋อ คือมันอย่างนี้ครับพี่น้องเกษตรกรที่คุณกิติพูดก็คือ บางครั้งเนี่ยมันจะปลูกสลับกัน เช่น ปีนี้แล้งนะครับ ปีนี้นะครับร้อนร้อนมากเนี่ยน้ำจะท่วมประมาณเวลาคนเขาคิดกันอย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ
พอแล้งมากฝนก็จะตกหนักนะครับน้ำท่วม อันนี้ก็เหมือนกันพอไม้ผล ถ้าปีนี้เยอะปีหน้าเชื่อเถอะว่ามันจะน้อยถูกไหมครับ
ครับ
แต่คุณกิติกลับบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อพอใช้เวอร์แพลนแล้วบอกไม่เชื่อ ถ้าปีนี้มากนะ ปีหน้ามันต้องเป็นไงครับมากกว่า
ใช่ฮะ
แล้วก็ผลจะสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าใช้ตามสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาด้วยถูกไหมครับแปลว่าสูตรที่เราวิธีการพ่นของเรา
ใช่ครับ
15 วันแล้วก็ถี่ขึ้นถี่ขึ้นถูกไหมครับ อะไรอย่างนี้นะครับแหมพี่น้องเกษตรกรครับ ถ้าผมจะไม่คุณกิติ ฝากว่าเป็นเครื่องอุทาหรณ์สอนใจพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเลย ที่กำลังมองหานะครับ และที่สำคัญไขว่คว้า การลดต้นทุน โดยเฉพาะขนาดนี้ เวอร์แพลนนะครับ ซึ่งเป็นอาหารนะครับ พืชสูตรชีวภาพ สูตรไอออนเนี่ย คุณกิติครับ ช่วย กระซิบกระซาบกับพี่น้องเกษตรกรสักนิดหนึ่งครับว่านี่ถือเลย แล้วบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าอย่างไรอย่างไรและจะเป็นยังไงต่อไปเรียนเชิญครับ
ครับตัวแพนเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะทุกยี่ห้อจะบอกดีหมด ผมก็ชอบทดสอบฮะแต่ว่าตัวนี้ผมยืนยันว่า หลังจากที่เราฉีดปุ๊บลูกเราจะขยายใหญ่เร็ว แล้วก็รสชาติดีขึ้นนะครับ ขนาดก็ใหญ่ขึ้นไม่เคยทำผลไม้ได้ลูกใหญ่อย่างนี้มาก่อน ปีนี้ก็ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็สวยสมบูรณ์ ทุกคนก็วิ่งมาดู ก็ล้วนประทับใจครับ ก็ เราก็ดีใจที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยมา แล้วก็ทำให้สวนของเพื่อนๆเราเนี่ย ติดดอกออกผลแล้วก็ประทับใจทุกคนครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปอายใครครับ ถ้าเราของเราดีฮะถ้าเราเป็นทองก็ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็เป็นทองครับ ครับ
โอ้โห ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารเคมีตกค้าง และที่สำคัญครับ เพิ่มกำไร เกษตรกรรมไทยยั่งยืนเป็นหมื่นหมื่นปี หัวใจของคนไทยครับ ถ้ามีโอกาสใช้ อย่าลืมนะครับ รีบและเร่ง เพราะไม่เช่นนั้นท่านมีโอกาสน้อยที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน เหมือนพี่กิติลบเมืองของผมในวันนี้ วันนี้ผมพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกร มาดูเกษตรกรตัวอย่างที่เรียกว่าเกษตรกรหัวก้าวหน้า และที่สำคัญครับ เมื่อเขาก้าวหน้าแล้วเขาอยากให้คนอื่นนั้นตามเข้ามาอย่างรวดเร็วและก็ทันใจ รับรองได้ว่าเกษตรกรรมของประเทศไทยยั่งยืน เรียกในหัวใจของทุกท่านว่าเกษตรกรเงินหลายร้อยล้านแน่นอนครับ กับเวอร์แพนสวัสดีครับ เอ๊ะ คุณกิติครับ ผมอยากจะสอบถามสักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่า เวลาทำไมว่าเวลาผมกินไอ้มังคุดเนี่ย เวลาบางเจ้าเนี่ยมันรสชาติหวานหรือว่าบางเจ้าเปรี้ยวหรือบางเจ้าออกประมาณว่าออกมีใสๆอะไรอยู่ในเนื้อน่ะ แล้วก็ลักษณะบางทีลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยที่สวนคุณกิตินี่ control หรือควบคุมเนี่ย มันเป็นอย่างไรช่วยบอกผมว่าวิธีการทำให้ลูกมันพอดีหรืออย่างไรเนี่ยแจ้งผมนิดนึงครับ
โดยปกติฮะสวนทั่วไปที่เราทำกันก็จะมีลูกเล็กมั่งลูกใหญ่มั่งมีเป็นแก้วมั่งถ้าฝนตกเยอะ
อ๋อเขาเรียกแก้วใช่ไหมครับใสๆนะอ๋อ
ครับเป็นแก้วฮะถ้าภาคใต้จะเรียกกระเบื้อง
อ๋อกระเบื้องโห
นะครับ แต่ว่าพอเราฉีดตัวนี้เนี่ยรสชาติหนึ่งเข้มข้นผิวดีต่อให้ฝนตกนะ